อยากดำเปื่อยๆยังไง
สาวสกุลเพิ่นคือว่างามแท้บัดเฮ็ดเพิ่นคือขี้ไล่แท้
เอานี่ เอ้ยสาวสกลโอ้กิ่งกือใหญ่เลยบาทนี่
เหลืองโอ้ญาติกันพี่น้องญาติกัน
โอ้เฮ็ดอันอันนั้นเนี่ยฮะ
โอ้ เห็ดกอใหญ่เด้นี่เนาะ
ฮะ
เห็ดกอใหญ่
ไม่เฮ็ดน้ำหมากใหญ่บ่
เออหั่นแหละเห็ดกอเพิ่นเอิ้น
บ่
บ่เคลียร์ซื่อๆเด้อพี่น้องเอ้ยเด้อเด้อเห็ดทานพี่น้องจ้างามขนาดเลย
มีดอกงามดอกขี้ไร่ผสมกันไปนะไม่อยาก
แม่นสวัสดีค่ะแม่จากอีสานบ้านเกิดค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมเจนสารมันเกิดคนภูวัวครับผม
มื้อนี้เตรียมพร้อมพี่น้องเอ้ย
เตรียมพร้อมพี่น้องครับผมกระตา
เตรียมพร้อม ทั้งยากันยุง
มีกระตาแล้วก็ยากันยุงพร้อมมื้อนี้
แมน
มาหากินไก่จังหน่อยไม่จัก
หากินไก่มื้อนี้พี่น้องมารอเบิ่งเห็ดทั้งโคกว่าซั่นน่ะ
อังโคกเห็นแบบพี่น้องครับผมแถวอัน
สิเกิดให้บ่ บ้านนาเพียง
นาเพียง จังหวัดสกลนครพี่น้องพี่น้องครับผมมาหากินไก่จังหน่อย
พี่น้องเอ้ย บ้านนาเพียงนาบ่มีหาบบ่มีโนนพี่น้องเอ้ยมีเพียงไปเบิดเลย
<laughs> นา หาบไปหมดเลย
แมน
โอ้นี่พี่น้องครับผมเอา
จนได้เอิ้นนาเพียงพุ่นพี่น้องเอ้ย
น้ำปลาน้ำโคกนี่เดี๋ยวพี่น้องครับผมอันเอียงก็ปลาปลาจิกปลาหัง
กกขี้กกข้างเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
แถวโคกเลยพี่น้องครับผมมาหากินไก่น้ำมือนี่ก็เลยเอ่อบ่ได้หาแถวบ้านเจ้าของนะพี่น้องครับผมบ้านเจ้าของก็พอได้เก็บอยู่น้องไม่จากเนาะ
มารอเบิ่งว่ามันสิมีบ่เห็ดบ่มีเนาะ แม่นแต่ว่าหั้นอยากมา
ก็ เพิ่นว่าเฮ็ดหลายใครอีหลีเพิ่นว่าหั่นผมย่างมา <laughs> เป็นร้อยเป็นร้อยเมตรแล้วนี่ <laughs> ยังไม่เห็นเฮ็ดดอกนึงมันมาจาก
ได้ดอกเดียว
เด้นี่เด้อันนี้เฮ็ดหยังก็ไม่จังนี่ฮะ
เฮ็ดทานเฮ็ดดำ
เฮ็ดดำ
แม่นเบิ่งแหล่ทั้งเด้นี่เด้เห็นเด้
เอาเฮ็ดดำมันคือดอกขาวอยู่ซั่นน่ะ โอ้นี่บาย
แม่นบายแล้วมันจังสิแหล่
บายแล้วมันดำเนาะไม่จาก
โอ้
โอ้น้ำขวดหนึงขวดอเปาะตัวนี้
ไม่
พอดีกิน
พอดี
เอาพี่น้องครับผม
จะหา
หาไปเรื่อยๆเลยพี่น้องครับผมว่าสิได้หรือบ่ได้ครับผมถ้าติดตามครับผมเอ้ยไม่จากเบิ่งใกล้ๆดู
ของของดำของดำพี่น้องของดำ
นี่พี่น้องครับผมเฮ็ดแถวสกลเป็นแนวนี้แหละพี่น้องครับผมอยากดำเปื่อยๆยังไง
สาวสกุลเพิ่นคือว่างามแท้บัดเฮ็ดเพิ่นคือขี้ไล่แท้
เอานี่ เอ้ยสาวสกล
สาวสกุลเพิ่นงามเด้องามเด้อสาวอัน
งามบ่ไม่จาก สาว สาวผู้ไทยโอ้มันกำลังสิเกิดก็มีดอกหั่น
สาวเนาะ แม่นนี่ดินี่ดิ
เออยังเป็นน้อยๆอยู่นะพี่น้องครับผม
อืม ไทยย่อเด้อสาวสกุลนะพี่น้องเอ้ยสกุลนี่เป็นย่
เอาแม่นบ่มันผู้ไทยบ่
อย่อบ่สกุลนี่ย่อล้วนๆเลยแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ อันนี้พี่น้อง
เสียงพี่น้องทางไหนคือทาง
อยากมีมุมแท้
อุ้ย นี่กำลังนี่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 เห็นบ่นี่เห็นบ่
<laughs> ไหน เอ้ยยังน้อยอยู่ก็มีพี่น้องครับผม
มันกำลังสิเกิดนี่นะเฮาเฮามาบ่ถือมือมันนี่นี่โอ้ยเพิ่นว่า
โอ้ มืออีกสองมือเนาะ
แม่นเพิ่นว่าเฮ็ดเกิดก็เลยแล่นเลยพี่น้องเอ้ยแล่นรถมาร้อยยี่สิบเลยแล่นเลยบ่ย่างได้แล่นเอา
นี่พี่น้องครับผม
ดอกน้อยหน่อยคนที่อีตุนชาติเฮ็ดเด้
อืม เฮ็ดมันกำลังสิเกิดบ่แม่นว่ามันสิเกิดอันนั้นเนาะ
โอ้ย กินจังไดน้อนี่เนาะคือขี้ดินหลายแท้น้อ
เฮ็ดหยังแม่จ๊ะ ฮะ
ต้มซองต้มซอง
เอาคือล่มแล้วซะ
เฮ้ยกะเด้เจ้าของมัน
เว้ อจะมีเจ้าของมากินอันนี้โอ้กิ่งกือใหญ่เลยบาดนี่
เหลือง โอ้ญาติกันพี่น้องญาติกัน
โอ้เฮ็ดอันอันนั้นเนี่ยฮะ
โอ้ เห็ดกอใหญ่ได้นี่เนาะ
ฮะ
เห็ดกอใหญ่
ไว้เฮ็ดน้ำหมากใหญ่บ่
เออหั่นแหละเห็ดกอคนอื่น
บ่
กินได้ได้นี่แข็งอยู่นี่
โอ้เอาไปเสียเท่านั้นแหล้วรุ่นนี้
บ้า
มันอันเปื่อยมันเนี่ยมันเฒ่าแล้ว
ล้างแกงได้อยู่ มันบ่เฒ่าเด้ฝนมันบ่ถือ เบิ่งคิดดินโอ้
แต่ว่าคือยังแข็งอยู่แต่ว่าคือเป็นดำๆโอ้โอ้ล่มล่มล่มของเครือ
แข็งแดงแดงอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้า อย่างฮะ
ไม่ล้น
บ่ เตรียมมาสิแลนแล้วได้นี่ฮะ
ไว้หาไปเรื่อยแล้ว
ว่าเป็นไม้หักเนาะ
น้องครับผม
สิ
โอ้มันอืดอยู่ซะเนาะนี่แม่
โอ้มันดิโอ้สูตรเคียอีเด้เด้โอ้มันมีอยู่
นี่นี่นี่ มันสูบเคี้ยวได้ยังวะ
โอ้มันนี่หอยหอมพ่อมีครับ
โอ้ไข่มันเนี่ยเนาะไข่หอยหอมตัว
โอ้ยหอยหอมกับไข่พี่น้องโอ้ยสองหน่วยได้หาหำ
ฮะ
นี่หอยหอม
อืม
นี่พี่น้องหอยหอม
อืมกินได้บ่มันจังนี่
กินได้กินได้นี่หน่วยหนึ่งนี่เห็นบ่
โอ้ย อย่าอย่าไป
บ่บ่เอาให้พี่น้องเบิ้งนี่หอยหอมนี่นะโอ้ย
โอ้ เอาไปสุดนะจักยังหรือมันเหีย
มันปล่อย
หรือตายหรือจังใด
พี่พี่น้องเอ้ยเห็ดดอกนึง โอ้มันต้องสูตรเทียอีดีนี่
อยู่เชียขนาด
โอ้ย
คนอันไทยคนแถวสกลก็จะเอาเชนชื่อไม่
คนว่ามันเขาเจ้าไล่ไล่ไม้ซื้อไม้ไล่ หนูว่าวะ ประแท้แท้ไม่เคลียร์ว่าซั่นโอ้ในเสื้อมันก็หลายเนาะ
โอ้เสื้อเออเสื้อเสื้อ ใช่ละ โอ้นี่สูตรเคี่ยวเลยบาทนี่เอ้า
เคลียร์ บ่เคลียร์ซื่อๆได้อพี่น้องเอ้ยดูเด้อ ดูเด้อเฮ็ดทานพี่น้องจ้าง งามขนาดเลย
มันดอกงามดอกขี้ร้ายผสมกันไปนะไม่อยาก
แม่น
อันซุ่มมันก็จะเกิดบ่น่ะก็มี
ขี้ดิน เห็ดทานเห็ดดำ นี่พี่น้อง
เอ้ากินของดำเลยพี่น้องครับผม
กินเห็ดละโงกมาดุนแล้วเนาะ
มื้อนี้ เนาะ
กินมากินของแหล่ของดำมึงดู
<laughs> อีหยังนั่นเฮ็ดทานกัน
ทานทานนั่นนี่ก็ทานนี่
โอ้ย ดอกงามดอกขี้ร้ายผสมกันไปครับผม เอาไม่อยาก มาอันบ่สูตรเชียร์
บ่เอาสูตรเพียเอาสูตรเทนอันนี้พี่น้องเลย
ห้อยมาสร้างว่าแท้มันสิได้อยู่บ่ล่ะเอานี่ดีไม่อยาก
ข่อย นี่เอ้ย มันบ่แม่นแล้วคันอยู่ทางข่อยเสือ มันเสียสัตว์เถอะได้นี่เสียเชิงเถอะได้นี่
โอ้ย
เสียเชิงเชียนเถอะได้นี่พี่น้องเอ้ยเคลียร์นี่
แม่นบ่
โอ้ยแม่นหั่นแหล้ว
เสียสิตายเนาะ
แม่นเบิ่งดู
เอามาแท้สูตรสกลนี่หั่นเคียเป็นเคียเลย
เคลียร์ ไม่นี่ฮันแบกเท่าเด้อเท่าเด้เขาว่ามันไม่ตีหมาเขาจะเอามา
โอ้ยก็ ตะ ก็ตามบ้านตามเมืองตามเปิงเขาเจ้าหั่นตัวเขาเจ้าพาเคลียร์ก็เคลียร์ตะซั่น
เคลียร์เนาะเอาเคลียร์แต่เคลียร์
<laughs> โอ้หอยหอมนี่
โอ้พี่น้ำพี่
ฮะ
พี่
นั่นไปเคลียร์ไปเคลียร์มาผัดมีอยู่เด้ซั่น
นี่ อันนี้กัน
เอามา ใกล้ๆพี่
ของของดำพี่น้องของดำ
ของดำบ่ได้ต่อยเลยมื้อนี้ โอ้เฮ็ดหน้างัวเรายังบ่เห็นอยู่เดะ
ยังยังเห็นแต่เห็ดของดำแล้วมัน
กับเฮ็ดอันน้ำหมากเฮ็ดกอเพิ่นน่ะ มันก็มีก็มีเห็ดกอหึต้นกอบ่มีนะ
มันเกิดไปเบิดเด้
มันเป็นเห็ดน้ำหมากมั้ง
เป็นน้ำหมากกะเห็นเอิ้น
เห็ดน้ำหมากไงล่ะมั้ง
แมน
นี่ไม่จักโอ้ดอกไงเลยพี่นะโซ่สองดอกพี่น้องครับผม
โอ้ โอ้ ดอกเห็ดนี่ ดอกเอ้ย
โอ้มันจะของดำไปเตยเห็ดเห็ดทานมันกำลังเอิด
กำลังเกิด
เห็ดทานเกิดก่อนว่าเห็ดอันพวกเห็ด อัน อันนั้นค่อยออกเห็นยังพี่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 
เห็ดทานเกิดได้จังที
พี่ นี่พี่น้องครับผม
โอ้ยดำไหลก็บ่อยากเห็นเลยพี่น้องเอ้ย
มันก็
อู้ผีโอ้
พี่ว้าพี่นายไม่ยักพุ่นนะ
เออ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 
โอ้โหครับผม
พี่เดี๋ยวเคลียร์มาแห้งโพดเถ่าแล้วนี่หำบ่เอาดอกเถ่านี่เนาะ
อืม ฮะพุ่นนะป้าดพุ่นนะไม่จัก
เถ่าบ่หำเขาจะบ่เอาฮะ
ฮะจักบุดู
แม่นบ่
เดี๋ยวจะดอกจุ่มๆบ่
จังวะเฮาก็สิเอาดอกเถ่าแท้ซะ น่ะเถ่าดอกบ่ซ้ำนี่
อืม เดี๋ยว
เห็นไหม
อันนี้ พอได้อยู่นะ
ของแหล่พี่น้องเอ้ย
นี่ แม่จัก เอาเอา อนาถาแม่จักพี่น้องครับผม เพราะว่าแม่จักไปเอายากันยุงก่อน มันบ่ไหว ยุงเรียก พี่น้องครับผมดอกงามๆเลย โอ้ขี้ดินลายแล้ว อ๋อ นี่ นี่พี่น้องครับผม มีแต่ของเหล่ๆตัวนี้ นี่ครับผม โอ้ เอาแล้ว ยัง
เอาแล้วนะลงดึงไปแล้วนะ
มามาดึงมา อ๋ออยากกันยุงมาแคนเอว
แขนแอวเลย นี่ดิเฮ็ดอันนี้
เลย
นี่
โอ้เห็ดน้ำหมาก
เฮ็ดน้ำหมากเฮ็ดนาแหลกพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย อะไรนะมองอยาก
เอาก่อน
อันเดียวเดียวเดียวปุ่นปุ่นปุ่น
เฮ้ย
โอ้มุมมองเดียวเลย
เดี๋ยวอัดออดหลอดเลยบ่
เออ มองเดียวออดรอดเลย
ของดำเฮ้ย
โอ้โห
มันหายากเลยของดำ มันดำไปเบิดไหม เบิ่งพี่น้องงามอยู่ ดอกมันก็พอดีงาม
โอ้เจียวสมเนาะ
แก้วสมหนึ่งแก้วสมพี่น้อง
หนึ่งเจียวสมนะ เอ้าเกือบเหยียบแว่นตา
เฮ้ย <laughs> เอ้าผัดว่างไว้ตาไว้เฮ้ย
เอ้า บ่แว่นตามันตกว่ะ
บ่ บ่เห็นแล้ว
อ้าวเกือบเฮียน่ะ
เกือบมันตาแตกเนาะ ลูกตาแตกไม่ใช่เอาตาใส่เบิ้งบ่
เฮ็ดแดงบ่บัดนี้
อืมเห็ดน้ำหมากพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดน้ำหมากน้อย
โอ้ยเห็ดเมืองสกลนี่คือจังบ่เจริญอาหารแท้เนาะนี่เนาะ
<laughs>
แบบใดเนาะนี่เนาะเบิ่งพี่น้องกำลังเกิด
โอ้ ยหน่อยสักหน่อยเนี่ยแท้นี่แม่
กำลังเกิดพี่น้องมันกำลังเกิด
โอ้ผู้ดีแม่
มันเห็นอยู่นี่
โอ้ผู้น่ะ
ไปเบิดนี่
ผู้น่ะ โอ้
เปิดพรมใหม่มันก็เด้อ
อืมเปิดแม่ได้หันแม่ได้หัน บ่แม่นแม่นเนาะ
แมน เห็ดอันนี้
อืม
เห็ดน้ำหมากพี่น้อง
อืมเฮ็ดก็ยังเฮ็ดหน้าเหล่บ่แม่นเฮ็ด
เออก็เห็ดนาแหล่แหละอันนี้แหละเอ็นเห็ดนาแหล่นี่
เฮ็ดหน้าเหล่
เห็ดนาแหล่งามนี่เฮ็ดสิเห็ดไข่แหน่นี่
อืม อืมดอกงามๆ
อืม
โอ้หรือว่าบ้านเขาบ่เอาบ่
เห็นบ่ บอยมันบ่เห็น
เขาบ่เห็นบ่
อืม คันมันเห็นแน่นี่คนหาเบิด มึงแน่
นี่พี่น้องครับผม นี่เราก็ได้มาเลยพี่น้องครับผม เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มตาดีแล้วพี่น้องเอ้ย
เริ่มตาซื่นมากอกขึ้นแล้ว ยึกกาแฟเข้าไปพี่น้องครับผม
กาแฟเข้าไปจะ
หัวใจจนเต้นตึบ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 
มันสิเมากาแฟเลยจะสิเมาอย่างละติ
โอ้ย
มาสิลูก
จักแล้วจักสิเมาเอียงแล้วดอกงามๆพี่น้องครับผม โอ้ดอกแดงงามอยู่จังสิ
มาสิ
อิหยัง
ตามาสิน้ำ
ฮะ
ตามาน้ำ
เอ้า
เฮ็ดแดง
เฮ็ดแดงบ่ เนาะ
อืมเห็นเลย
โอ้เห็นน่ะแหละ
เบิ่งเสื้อมันพุ่นน่ะเห็นบ่กำลัง้สิเกิด
โอ
นี่ดอกจังซี่กับบ่ว่าดอกนี่ งามอยู่นี่
อืม แม่น เอ๊ะ
เฮ็ดแดง แดงกับเบิ่งแน่แดงเฮ็ดก็ได้
บานแล้วนี่โอ้ย เอาอยู่บ่นี่
เฮ้ยมันแข็งเด้ เบิ่งแน่
มันคือทรงเฒ่าๆแล้ว
โอ้ลูกใบเบิ่งดูคือแข็งแท้
เอ้า อือ
แข็งเลยน่ะ
โอ้ยมันอันนั้นแล้ว
เอาเอาสัตว์
เออเอาไว้ซะ
เฮ้ยมันเป็นเสื้อซะสัน
เออมันเป็นเสื้อ
มันจะได้หมุนปลาหาแบบนี้บ่ นี่ดินี่ดิกำลังออกนี่ดิ
อืมกำลังมาปโลเมเน่
ดอกนึงเด้อนี่ อืม
มันเป็นพื้นเป็น
โอ้ยบ่เป็นตาอยากเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ดำ ดำปื้อโอ้มันอยากเฒ่า
แต่ว่าหักแสบเท่าได้นี่แข็งเท่าได้ล่ะ
ฮะมันบ่หัดวะ
แข็งเท่าได้ฮึ โอ้ยอีตุนเฮ็ดเด้
นี่นี่นี่เจ๊นี่มาเฮ็ดให้พ่อมีนี่
เอ๊ะ
แตกนี่นี่ ดิว้ายกิ้งกือด้วยล่ะมี
โอ้
ดิ
กิ้งกือด้วยค่ะนี่
โอ้ดอกแดงๆโอ้
มาเอาเลยค่ะเห็ดดอกดอกแดงๆเนี่ย
นี่พี่น้องครับผม โอ้
มันกำลังเกิด ได้ขวดได้จิ้มเหรอ
โอ้มันกำลัง
อู้กิ้งกือมีแต่ตัวใหญ่ๆได้เจมเลย
ปลอเปแล่นะ มันมันอันอันนั้น ตอนแรกไปแล้วมันจึงสิโพขี้ดิน โพขี้ดินแล้ว
โอ้มีเจ้ามีจอมเห็ดแดงนี่เนาะ
ว้าวผมไหนพี่น้องครับผม
เบิ่งในผลเขี้ยออกมามีแต่สปอร์เห็ดหำ
จริงคือ
นี่มันกำลังสิเกิดใหม่เจียว
เออมันกำลังสิเกิด
นี่เห็นบ่นี่เจียวเจนเห็นบ่ลูก
อืมอืมอืม
มาออกเอาเอางามๆแบบนี้ร้านก็ดีค่ะเฮ็ดน่ะ
เอาลูกคือบ่อันแป๊บนะ
แดงๆงามๆสิแหละ
อืมนั่นน่ะขาพี่น้องขา
โอ้ขาใหญ่แท้
อืม
ปัดทั่ว
พุ่นน่ะ ดอกกับขามันก็สมกันได้แล้วพุ่นน่ะ
ฮะ โอ้
ขางามพี่น้องเอ้ย
อุลุอีเลียแล้ว
พี่ถ้าเบิ่งดอกนี้ดูบาด ดอกนี้ก็อุหลุยอยู่นี่
อืม อือฮึ
อืมพี่น้อง
เออได้ดอกแบบนี้ใครอยู่นี่
อืมงามเนาะ
อืม
โอ้ยจังซี่ก็จังคือว่าอัน
บ่มันงามนะ
อืม
จังซี่นะ เด้
อืม
มีทุกสีแล้วบาดหาเพิ่งเห็นพี่น้องของผมเฮ็ดอันหน้างัว
น้องว่าพี่น้อง
เพิ่งเห็นดอกแรกเลย นี่ โอ้ดอกจูมงามเด้
อืมคันได้แต่จังซี่มันก็ใครอยู่
เนี่ยไปพูนว่าดอกน้อย
หึ
ดอกน้อยไป
น้อยแล้วมันเป็นจีมันอยู่เนาะ
เออ มันเคลียร์เอาไปแล้ว
โอ้ยมันอันนั้นแล้ว
โอ้ยมันบ่
บ่
บ่บ่ผ่านนี่เฮ็ดหยังซั่นเฮ็ด
โอ้เห็ดน้ำนมเห็ดน้ำนม
เฮ็ดน้ำนมบ่นี่
อืม แซ่บได้เห็ดน้ำนมก็จะว่าบ่แซ่บเด้
โอ้
ปัจจุบันเฮาสิเป็นดอกข้าวฝ่ามือ
วนพูนพูนเฮ็ดทานเฮ็ดทาน
ฮะโอ้ย
พูนพูนพูน
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์มันก่อนไหน
เออพูนพูนพูน
โอ้มันเป็นปลาเห็ดทานหามพี่
โอ้เฮ็ดน้ำนมพูน
ปลาเห็ดน้ำนม อืมนี่
เอาเอาเอาเฮ็ดหยังก่อน
เอาเห็นยังเอาพี่แดวก่อน
อืม
พี่แดว โอ้เห็ดน้ำนมแตกเกือกแล้วพี่น้องเนาะ เห็ดน้ำนม
อืม
โอ้น้ำนมคือหลายแท้นี่
เอาเดี๋ยว
เห็ดน้ำนมพี่น้อง เห็ดทานเห็ดน้ำนม
พุ่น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 
โอ้ไปเบิดเนาะ
ป้าดเป็นเออมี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 
นี่ดอกเลย
ได้อยู่พี่น้องครับผมพอได้อยู่ <laughs> นี่เอา โอ้พอพอได้อยู่ได้พี่น้องครับผมเนาะ
เห็ดน้ำนมเห็ดน้ำนม
มาแถวนี้พอได้พี่น้องครับผม อืม นี่ มีทุกสีทุกเออหลายๆสีนี่ใครอยู่
เห็ดทานพี่น้อง เห็ดดำพี่น้องเห็ดดำ ของดำพี่น้อง ของดำ
ไปครับไปอีก เท่าๆเนี่ยเขาก็จงไว้พี่น้องครับผมหา ให้มันเป็นเสื้อต่อไป แต่ว่าหัน ปลามันเสื้อมันอันนั้นอยู่ดอกปลากุ้ง
มันเฒ่าแล้วลูกเลยอืม
เท่าบ่เท่าเอาจงไว้
จงไว้ซะ
เขาก็บอกชื่อดอกเลยพี่น้องครับผม เอาไป
มึงวาสนา
หมานแท้ อืม เออพี่น้องครับผมเอา
ของดำนี่เดี๋ยวเข้าพ่อของดำเลยพี่น้องเอ้ย
ของดำเฮา เฮามาแต่ของดำแหละ โอ้คุณน่ะ
ของดำพี่น้องเอ้ย
อืมมาแต่ของดำแล้วเฮาก็ดิ
พ่อถ้าของแหล่ของดำนี่เฮา
เนี่ยพี่น้องครับผม เออเห็ดแดงงามเป็นงาม
ยุงโอ้ยยุง
ยุงก็หลายขนาด
มึงพี่น้องเอ้ยขากะ
นี่
ตะออดแตะพี่น้อง
เอ๊ะ พูดอะเบิ่งดอกมันดู
ดอกงาม
เบิ่งสีดอกมันให้พี่น้องครับผมโอ้งามขนาดเลย
งาม
ปีซองดอกนี่ไม่ยัก
เฮ้ย
โอ้
โอ้มีคนละฝากคุมตัวนี้
อืม มันอยู่เกิดอยู่พ่ออัน
ด้วยย่านอันนั้น
ป้อมมันพุ่มมัน
ย่านย่านแม่นเจ้าของมัน
เออต้องเอามีดจิ้มมาดิโอ้มีดก็จนบ่เข้าเนาะจิ้มดินเลย เอาไปฝนไหม
แกงพอดีแซ่บ
โอ้ยมันมีแนวมากินฮะ
อืมดอกมัน
ดอกมันจากงามบ่งามซ้ำ
ย้อนอันมีเจ้าของพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอัน
มีเจ้าที่
อืม
ได้เอาดอกเอาดอกกระเจียวไปปลูกมันไปเลยนี่
อืม
โอ้
เอาไปปลูกใส่ป่ายางเข้าไว้ จังบ่ได้อันนั้นยาก โอ้เฮ็ดอันนี้ตัวนี้ น่าเหละบ่
เออ
น่าเหละพี่น้อง
นี่น่าแหล่แล้วสีม่วงงามขนาด
มันมีบ่งบ่ บ่งพี่น้อง สีมันงามๆดอก
เฮ้ยสีม่วงเนาะ มีดอกเดียวบ่
เดี๋ยวดอกหนึ่ง้
โอ อันเดี๋ยวก็ยุงดับแล้วมาเป็นมาเลย
ยุง หลอกบ่ได้พี่น้องเอ้ยยุงนี่ก็ได้
ฝูงบินต่ำ
อย่าว่าแต่ยุงโง่เด้อ มาสิหลอกยุงได้โอ้นี่นะฮัมสองดอกฮัม
สองดอกนะ อ๋อพี่น้องครับผมเก็บสองดอกไม่จัก
โอ้สองไข่
เมื่อกินข้าว เที่ยงพี่น้องครับผมพักกินข้าวเที่ยงก่อนครับผม
สองดอก
ใช่
สองไข่
สองไข่ มีไข่พร้อม
หน่อยละเอิ้นไข่เลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพี่น้องครับผมเอาผลงานเขาก็จะนี่แหละได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องครับผม เขาก็สิพักกินข้าวเที่ยงซะก่อนคลิปนี้พี่น้องครับผมเนาะไม่อยาก
จ้า
ก็สิฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่าแล้วครับผมกดติดตาม กดกระดิ่งจริงๆเลยพี่น้องครับผมทีมงานอีสานบ้านเกิดเนี่ย
ไปหาซอกเอายากันยุงก่อนพี่น้องเอ้ยหลอกมันบ่ได้
อุตส่าห์คลิปนี้มาหาไก่พี่น้องครับผมมาหากินไก่ยักหน่อยครับผม
มาหากินไก่พี่น้องเอ้ย
บางฮอดร้อยโลว่าไม่จาก
ก็สิพูดแล้ว
เกือบเนาะ
แมน
บ่ฮอดก็ยังหน่อยไปพี่น้องครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผม
แมน สวัสดีค่ะ
ไป